ถอย ต่อให้ท่านยอม แล้วไทเฮาจะยอมไหมล่ะ เหล่าขุนนางจะยอมไหม ท่านเป็นจักรพรรดิของราษฎรอินชี ต้องแบกรับความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ของแผ่นดินเอาไว้ ไม่ได้เป็นของข้า และก็ไม่เป็นของใครทั้งนั้น เรามาถอยกันคนละก้าว ท่านถอนรับคำสั่งให้ข้าเป็นชายา ส่วนข้าก็จะอยู่ที่เมืองหลวงนี้ต่อไป ตกลงไหม
ถ้าจะให้ข้าปล่อยเจ้าไป มีเพียงข้าตายเท่านั้นแหละ ก่อนวันพรุ่งนี้ ข้าจะพิสูจน์ให้เจ้าเห็นเอง
อะ ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ เถาเถา ท่านแม่ ท่านพ่อ ท่านพ่อท่านแม่ ช่วยส่งคนไปที่จวนเฮ่อเซ่อหลี ตามตัวเหยียนหลิงมาให้ข้าทีเถอะ
พระตำหนักจรุงจิต
องค์หญิง เรารออยู่แบบนี้ฝ่าบาทจะเสด็จมาเหรือเพคะ ใครก็ได้ ฝ่าบาทเสด็จกลับมาแล้วเหรอ
มีราชโองการออกไป กระหม่อมจะไปดำเนินการเดี๋ยวนี้พะยะค่ะ
อะ ฝ่าบาทจริงๆด้วย ฝ่าบาท หม่อมฉันมีเรื่องจะทูลฝ่าบาทเพคะ
ถ้าไม่มีอะไรก็กลับไปซะ กลับไปเตรียมตัวต้อนรับพระมเหสีแห่งอินชี
อะ พระมเหสีอย่างนั้นเหรอ
ตามพระประสงค์ของสวรรค์ องค์จักรพรรดิมีรับสั่ง กวาเอ๋อเจียเล่อเถาเกิดในตระกูลสูงส่ง กตัญญูกตเวที สุภาพอ่อนโยน กางออก เพื่อให้เป็นมิ่งขวัญแก่บ้านเมือง ขอแต่งตั้งให้เป็นพระมเหสี จบราชโองการ
ฝ่าบาท วินชีไม่เคยแต่งตั้งพระมเหสี ที่ไม่เคยเข้าวังมาก่อนเลยนะพะยะค่ะ
เกรงว่าเรื่องนี้จะไม่เหมาะสมนะพะยะค่ะ
ฮึ